ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นพระปรางประธานนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณกลางวัดพอดีค่ะ และก็จะมีพระปรางอีกแปดองค์รายล้อมอยู่นะคะ งดงาม สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปตามรอยละครบุพเพสันนิวาสนะคะ ที่นี่คือวัดชัยวัฒนารามค่ะนะคะ มาถ่ายรูปสวยๆค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก็บรรยากาศดีค่ะ ซึ่งด้านหน้าของวัดนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ พอถ่ายรูปออกมานะคะ ฉากหลังก็จะเป็นวัดชัยวัฒนแม่น้ำเจ้าพระยา ทางทิศตะวันตกนอกเกาะเมืองค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งแห่งนะคะ ที่เป็นสถานที่สำคัญของกรุงศรีอยุธยา ความนิยมจากนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติค่ะ ที่นี่ยังมีที่เช่าชุดไทยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปตามรอยละครบุพเพสันนิวาสนะคะ ที่นี่คือวัดชัยวัฒนารามค่ะ ใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็สามารถไปเช่าชุดไทยมาถ่ายรูปสวยๆ เหมือนอเจ้าได้เลยค่ะ เพราะว่าสถานที่ก็สวยอยู่แล้วนะคะ แล้วแม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตกนอกเกาะเมืองค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งแห่งนะคะ ที่เป็นสถานที่สำคัญของกรุงศรีอยุธยา สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปตามรอยละครบุพเพสันนิวาสนะคะ ที่นี่คือวัดชัยวัฒนารามค่ะ เพราะว่าก็ผุพังไปตามกาลเวลาค่ะ วัดชัยวัฒนารามนะคะ ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติในวันตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อมนะคะ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่บ้านเดิมของพระองค์ค่ะ และก็เพื่ออุทิศให้พระราชกุศลถวายพระราชมารดาค่ะ และเป็นอนุสรณ์วัดนะคะ วัดชัยวัฒนารามนะคะ เป็นวัดหลวงค่ะ ซึ่งมีความสำคัญมากๆเลย เพราะใช้สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศลของพระมหากษัตริย์ และเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระศพพระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์ด้วยนะคะ สิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดในวัดชัยค่ะ วัดชัยวัฒนารามนะคะ สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ สร้างเมื่อปีพศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่บ้านเดิมของพระองค์ค่ะ และก็เพื่ออุทิศให้พระราชกุศลถวายพระราชมารดาค่ะ และเป็นอนุสรณ์ก็บรรยากาศดีค่ะ ซึ่งด้านหน้าของวัดนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ พอถ่ายรูปออกมานะคะ ฉากหลังก็จะเป็นวัดชัยวัฒนของพระมหากษัตริย์ และเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระศพพระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์ด้วยนะคะ สิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดในวัดชัยของพระมหากษัตริย์ และเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระศพพระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์ด้วยนะคะ สิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดในวัดชัยโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่บ้านเดิมของพระองค์ค่ะ และก็เพื่ออุทิศให้พระราชกุศลถวายพระราชมารดาค่ะ และเป็นอนุสเป็นพระปรางประธานนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณกลางวัดพอดีค่ะ และก็จะมีพระปรางอีกแปดองค์รายล้อมอยู่นะคะ งดงามโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่บ้านเดิมของพระองค์ค่ะ และก็เพื่ออุทิศให้พระราชกุศลถวายพระราชมารดาค่ะ และเป็นอนุสันนิวาสนะคะ มาถ่ายทำละครที่นี่ค่ะ วัดแห่งนี้ก็ได้รับนิวาสนะคะ มาถ่ายทำละครที่นี่ค่ะ วัดแห่งนี้ก็ได้รับสอนแห่งชัยชนะเหนือเขมรด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ สถาปัตยกรรมบางส่วนของวัดชัยวัฒนารามค่ะ ก็จะมาจากแบบปราสาทนครแห่งชัยชนะเหนือเขมรด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ สถาปัตยกรรมบางส่วนของวัดชัยวัฒนารามค่ะ ก็จะมาจากแบบปราสาทนครนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสอนแห่งชัยชนะเหนือเขมรด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ สถาปัตยกรรมบางส่วนของวัดชัยวัฒนารามค่ะ ก็จะมาจากแบบปราสาทนคร ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อมนะคะ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งที่ สิบสาม ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ และก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ ตั้งแต่ละครบุพเพสันนิวาสโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่บ้านเดิมของพระองค์ค่ะ และก็เพื่ออุทิศให้พระราชกุศลถวายพระราชมารดาค่ะ และเป็นอนุสันนิวาสนะคะ มาถ่ายทำละครที่นี่ค่ะ วัดแห่งนี้ก็ได้รับวัดนะคะ วัดชัยวัฒนารามนะคะ เป็นวัดหลวงค่ะ ซึ่งมีความสำคัญมากๆเลย เพราะใช้สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศล ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อมนะคะ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งนารามค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครมีโอกาสไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยววัดชัยวัฒนารามโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่บ้านเดิมของพระองค์ค่ะ และก็เพื่ออุทิศให้พระราชกุศลถวายพระราชมารดาค่ะ และเป็นอนุสาวรีย์เกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่บ้านเดิมของพระองค์ค่ะ และก็เพื่ออุทิศให้พระราชกุศลถวายพระราชมารดาค่ะ และเป็นอนุสาวรีย์มากเลยค่ะ ตรงระเบียงนะคะก็จะมีพระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัยเก่าแก่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังพอมีให้ดูอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปตามรอยละครบุพเพสันนิวาสนะคะ ที่นี่คือวัดชัยวัฒนารามค่ะ วัฒนารามนะคะ ก็คือพระปรางศรีรัตนมหาธาตุค่ะ เพราะว่าก็ผุพังไปตามกาลเวลาค่ะ วัดชัยวัฒนารามนะคะ ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติในวันนิวาสนะคะ มาถ่ายทำละครที่นี่ค่ะ วัดแห่งนี้ก็ได้รับนิวาสนะคะ มาถ่ายทำละครที่นี่ค่ะ วัดแห่งนี้ก็ได้รับโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่บ้านเดิมของพระองค์ค่ะ และก็เพื่ออุทิศให้พระราชกุศลถวายพระราชมารดาค่ะ และเป็นอนุสรณ์มากเลยค่ะ ตรงระเบียงนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัยเก่าแก่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังพอมีให้ดูอยู่นะคะโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่บ้านเดิมของพระองค์ค่ะ และก็เพื่ออุทิศให้พระราชกุศลถวายพระราชมารดาค่ะ และเป็นอนุสรณ์วัดนะคะ วัดชัยวัฒนารามนะคะ เป็นวัดหลวงค่ะ ซึ่งมีความสำคัญมากๆเลย เพราะใช้สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศลความนิยมจากนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติค่ะ ที่นี่ยังมีที่เช่าชุดไทยด้วยนะคะ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะคะ พระองค์นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อมนะคะ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งเป็นพระปรางประธานนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณกลางวัดพอดีค่ะ และก็จะมีพระปรางอีกแปดองค์รายล้อมอยู่นะคะ งดงามแม่น้ำเจ้าพระยา ทางทิศตะวันตกนอกเกาะเมืองค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งแห่งนะคะ ที่เป็นสถานที่สำคัญของกรุงศรีอยุธยาที่ สิบสาม ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ และก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ ตั้งแต่ละครบุพเพสันก็บรรยากาศดีค่ะ ซึ่งด้านหน้าของวัดนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ พอถ่ายรูปออกมานะคะ ฉากหลังก็จะเป็นวัดชัยวัฒนความนิยมจากนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติค่ะ ที่นี่ยังมีที่เช่าชุดไทยด้วยนะคะสันนิวาสนะคะ มาถ่ายทำละครที่นี่ค่ะ วัดแห่งนี้ก็ได้รับแม่น้ำเจ้าพระยา ทางทิศตะวันตกนอกเกาะเมืองค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งแห่งนะคะ ที่เป็นสถานที่สำคัญของกรุงศรีอยุธยาวัดนะคะ วัดชัยวัฒนารามนะคะ เป็นวัดหลวงค่ะ ซึ่งมีความสำคัญมากๆเลย เพราะใช้สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศล เป็นพระปรางประธานนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณกลางวัดพอดีค่ะ และก็จะมีพระปรางอีกแปดองค์รายล้อมอยู่นะคะ งดงามของพระมหากษัตริย์ และเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระศพพระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์ด้วยนะคะ สิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดในวัดชัย สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปตามรอยละครบุพเพสันนิวาสนะคะ ที่นี่คือวัดชัยวัฒนารามค่ะโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่บ้านเดิมของพระองค์ค่ะ และก็เพื่ออุทิศให้พระราชกุศลถวายพระราชมารดาค่ะ และเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือเขมรด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ สถาปัตยกรรมบางส่วนของวัดชัยวัฒนารามค่ะ ก็จะมาจากแบบปราสาทนครโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่บ้านเดิมของพระองค์